ประตูใหญ่ ประตูใหญ่เชียวนะ อุ้ยมัน มันเปิดได้จริงๆเหรอ
การกรุงเทพตอนสงกรานต์ สิริบอกว่าไปทางไหนก็ไปแล้วมัน <laughs> พี่น้องเงือตึกยังก็ดี โอ้โหซื้อมันดอกเงือตึกยังก็ได้ ต้องเอาทางนู้น มาเที่ยวพี่น้อง วัดศรี วัดศรีพี่น้องทางนู้นทางนู้น โอ้น วัดศรีรัตนศาสดาราม
เห็นน่ะ
สนามหลวงพี่น้อง สนามหลวงตายเป็นสนามนกแล้วพี่น้อง นกเต็มไปหมดเลย นักท่องเที่ยวจีนเพียบเลยพี่น้อง
อันนี้รถ ขี่ยังไงวะ
โทรศัพท์มันอยู่ไหมโทรศัพท์มันอยู่ไหน
ขี่กับฉัน โอ้ นักท่องเที่ยวจีนเยอะมาก
ขนาดภายนอกยังงามส่ำนี้ ข้างในสิส่ำใด มาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องกับอีสานพาเลาะเนาะเจ้า มื้อนี้พาเข้ามาเที่ยว มาไหว้พระกันพี่น้อง อยู่ที่วัด พระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าเอิ้นกันง่ายง่ายพี่น้อง คือวัดพระแก้วที่ทุกคนรู้จักดีเนาะ เราก็มาจอดรถอยู่สนามหลวงพี่น้อง หม้องจอดก็กว้างขวางพี่น้อง มีบันไดเลื่อนลงอุโมงค์พร้อม เราจอดรถแล้วเราก็ย่างมาอุโมงค์นี้เลยพี่น้อง จะได้เข้าไปเบิ่งข้างในกัน พี่น้องเราลงมาฮอดข้างล่างแล้วเนาะ เราก็ไปทำธุระเข้าห้องน้ำให้มันเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ใต้อุโมงค์นี่พี่น้อง มันส่ำห้างห้างหนึ่งเลยพี่น้อง นักท่องเที่ยวเต็มเลย เขาเข้ามาทำธุระให้เรียบร้อยก่อนอยู่นี่ ก่อนที่ จะ ไปชมวัดเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังให้เรียบร้อย แบบอลังการแรงพี่น้อง
คุณมาทำอะไรอ่ะ มาทำอะไรอ่ะ มามาทำอะไร มีคนเยอะ เฮ้ย จีนเต็มเลย
อะไร
Wat phra kaew morakot จีนตรงนี้สิ เฮ้ยขึ้นตรงนี้
ถึงทางขึ้นอุโมงค์แล้ว บ่แม่นรูแปวหนูพี่น้อง
เขาพูดภาษาอะไร
ฮะเหนื่อยเหรอ เหนื่อยไหม
พูดภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาจีนไง โอ้ ลงหลุม ลงหลุมแล้วขึ้นหลุม โอ้ย ให้มันมาข้างนอก โอ้ยร้อน โอ้ โอ้กำแพงเมือง
แค่ข้ามถนนมานี่นะ
นี่ไง กำแพงไอ้เรื่องจักรจักรวงวงอะ <laughs> ที่มีทหารยืน
ไหนทหาร
อ๋อตอนนี้ไม่มีแล้ว ประตูใหญ่ ประตูใหญ่จุดา อุ้ยมัน มันเปิดได้จริงๆเหรอ เฮ้ยประตูใหญ่ ใส่ชุดให้เรียบร้อย โอ้ยเหนื่อยมาก ฮะ ไม่รู้อะ โอ้ยเย็น โอ้ย <laughs> เฮ้ยมี อยู่นะมีพันตรวจอาวุธด้วย นะมีตรวจอาวุธ
来，各位跟上大家。
นี่ตรวจอาวุธ เฮ้ย มีเช่าร่มด้วยเฮ้ย เพราะ มีเช่าร่มด้วยนะ เอาไหม ไม่เอาเหรอ ไม่เอาจุ๋ย ไม่เช่าร่มเหรอ โอ้โห ต้นมะขาม โอ้โห จุนานี่
มีแต่คน แม่มันมีแต่คนจีนอ่ะ
เออจุนาไปฝึกนะ จะได้ฟังเขาออก ตึก
ญี่ปุ่นไม่มีเหรอญี่ปุ่น
ตึกสวยมากเลย ประตูอะไรนะจุนาอ่านดิ ประตูอะไร เขาอ่านเขาอ่านว่าอะไร อืม คนเยอะมาก ว้ายมีด้วยเหรอ นี่ไงพิมานชัยศรี เอาเข้าประตูนี่แหละ เอาไป
แม่ขอตังค์ฉันไม่ได้เอาบัตรมาเลยเนี่ย
บัตรอะไรอ่ะ
บัตรที่รถเนี่ย
คนไทยฟรี เออเขามีให้ ถามเขาก่อนก็ได้ที่บัตรเธอจะเป็นคนต่างด้าวไหม
ต้องใช้บัตรไหม ไม่บัตรประชาชนเหรอ
บัตรใบขับขี่อย่างเงี้ย
ในรถ
ในรถหมดเลยเหรอ ไม่เอามาสักใบ
ก็เข้ามาฮอดข้างในแล้วเนาะพี่น้อง แบบงามแรงพี่น้อง แบบหายเมื่อยเลยอะ แบบขี่รถมาสิติดปานใด พอมาเห็นแล้วแบบหายเมื่อยเลย นี่คือทางที่เพิ่นขึ้นไปไหว้สักการะบูชาพระแก้วมรกตนะพี่น้อง โอ้ย ต่างชาติหลายแรงที่เพิ่นอยากมาไหว้ ขนาดคนต่างชาติเดะพี่น้อง คนไทยเราคันได้เข้ามากรุงเทพ ต้องมา ไหว้สักการะบูชาเพิ่นให้ได้พี่น้อง